สวัสดีครับทุกคนผมท็อปจาก ZOOMCAMERA นะครับวันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาจากการเอาเจ้ากล้อง Panasonic Lumix LX100 Mark II ตัวนี้นะครับไปทดลองใช้งานมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เอาไปใช้เดินถ่ายในเมืองในสวนไปกินข้าวเลยครับเป็นชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้งานมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างให้ประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยแนะนำกันสักนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้จัก ZOOMCAMERA นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องดิจิตอลประกันศูนย์ทุกยี่ห้อเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์การถ่ายภาพที่มีให้เลือกอยู่มากที่สุด ถ้าเกิดคุณหาของที่ไหนไม่ได้นะครับลองมาหาได้ที่ ZOOMCAMERA นะครับอันดับแรกเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเรียกว่ากล้องแบบ Compact High End นะครับก็คือมันเป็นกล้องที่อัดสเปคเข้าไปเยอะๆแต่ว่ามาในขนาดที่เล็กนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้เน้นให้มีขนาดเล็กพกพาสะดวกใช้งานง่ายๆนะครับเรื่องต่อมานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Mark 2 ใช่ไหมแสดงว่ามันจะต้องมี Mark 1 ก่อนหน้ามันเจ้าตัวนี้เนี่ยแตกต่างอะไรกับ LX100 ตัวแรกบ้างนะครับมาลองฟังกันทีละเรื่องอันดับแรกเลยนะครับที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยคือเจ้าตัวนี้นะครับมีชิปประมวลผลแล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยจากกล้อง Panasonic GX9 นะครับ ก็ข้างในเนี่ยมีเซ็นเซอร์ความละเอียด 20 ล้านพิกเซลแต่ว่าใช้ได้จริงเนี่ยจะใช้ได้แค่ 17 ล้านนะครับเพราะว่าลูกเล่น Multi Aspect Ratio ที่ตัว Panasonic เนี่ยเขาให้มาในกล้องรุ่น LX นะครับก็คือมันเป็นการที่เขาจะวางเซ็นเซอร์นะครับให้มันใหญ่เกินกว่าขอบของ Image Circle เนี่ยออกไปมันทำให้เราสามารถใช้อัตราส่วนภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็น 4:3 16:9 3:2 ได้หมดเลยโดยที่องศาการรับภาพของเลนส์เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับยกเว้น1:1ที่มันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะแต่ก็คือแลกมาด้วยจำนวนพิกเซลที่มันลดลงไปนะครับอย่างรุ่นที่แล้วเนี่ยเป็นเซนเซอร์ 16 ล้านพิกเซลนะครับพอวาง Multi Aspect Ratio เนี่ยเหลือแค่ 12 ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอเป็น 20 ล้านวาง Multi Aspect ไปมันก็ยังเหลือตั้ง 17 ล้านนะซึ่งมันเพียงพอต่อการใช้งานได้เหลือเฟือนะครับเรื่องการปรับอัตราส่วนต่างๆเนี่ยคือจุดเด่นของกล้อง LX100 Mark 2 นะครับรวมถึง Mark แรกด้วยทำให้ด้านบนของกล้องนะครับมันจะมีสวิตช์สำหรับปรับอัตราส่วนภาพโดยเฉพาะเลยนะครับให้เราได้ปรับอย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับคือเวลาเลือกอัตราส่วนต่างๆเนี่ยความละเอียดมันก็ไม่เท่ากันอีกนะคือ 4:3 เนี่ยจะได้ 17 ล้านพิกเซลเต็มๆนะครับแต่ว่าพอเป็น 3:2 มันก็จะเหลือ 16 ล้าน 16:9 ก็เหลือ 15 ล้านนะครับแล้วพอไป 1:1 เนี่ยมันจะเหลือประมาณ 12.5 ล้านนะครับซึ่งความละเอียดที่มันลดลงเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยนะครับคือมันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปได้เหลือเฟือเก็บความทรงจำอัปโหลดลงโซเชียลอะไรเงี้ยมันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนนะครับคือเวลาเราเลือกอัตราส่วนภาพใน LX100 เนี่ยมัน crop sensor เราจริงๆเลยนะครับไฟล์ RAW ที่ได้มาเนี่ยเป็นอัตราส่วนนั้นจริงๆนะครับจะเอาไปแก้ไขทีหลังเหมือนกล้องทั่วๆไปไม่ได้นะครับและข้อแตกต่างถัดมานะครับอยู่ที่ด้านหลังของกล้องนะครับหรือเจ้าหน้าจอแสดงผลตรงนี้นั่นเองตัวนี้นะครับมีจอทัชสกรีนแล้วนะครับจากรุ่นที่แล้วไม่มีนะพอไปใช้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้เลยว่า Work กว่าเดิมมากๆคือการเลื่อนจุดโฟกัสนะครับรุ่นที่แล้วเนี่ยกว่าจะเลื่อนเสร็จนะครับมันจะต้องกดปุ่มเยอะรุ่นนี้เนี่ยอยากได้ตรงไหนก็จิ้ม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 เอาได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่มากับ touch screen นะครับแน่นอนคือฟังก์ชัน Touchpad AF ที่เราสามารถจะเอาตาเนี่ยส่องช่องมองนะครับแล้วก็เอานิ้วเนี่ยกวาดบนหน้าจอนะครับเพื่อเลื่อนจุดโฟกัสได้แบบทันทีเลยนะครับและเรื่องถัดมานะครับก็คือเขาเพิ่มบลูทูธให้กับตัว LX100 Mark II แล้วนะครับรุ่นที่แล้วจะมีแต่ Wi-Fi รุ่นนี้มีทั้งบลูทูธทั้ง Wi-Fi นะครับซึ่งบลูทูธเนี่ยมันจะให้ประโยชน์ตรงที่มันสามารถเชื่อมกับมือถือเราเนี่ยตลอดเวลาได้นะครับอย่างตอนนี้ผมเชื่อมเนี่ยมันจะมีไฟสีฟ้านะครับขึ้นมาตรงเนี้ยขึ้นค้างไว้ตลอดเลยนะครับถ้าเกิดยังเชื่อมอยู่ซึ่งบลูทูธเนี่ยมันกินไฟน้อยครับมันไม่เหมือน Wi-Fi มันสามารถเชื่อมทั้งวันได้โดยที่มันจะไม่กินพลังงานสักเท่าไหร่แล้วเวลาเชื่อมไว้นะครับมันก็จะสามารถส่งข้อมูลพวกพิกัด GPS หรืออะไรเงี้ยเข้าไปฝังในภาพได้นะครับเรื่องต่อมานะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ 4K Photo Mode ต่างๆเข้ามาเพิ่มนะครับตัว 4K Photo เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มเรื่องของ Post Focus แล้วก็ Focus Stacking เข้ามาให้นะครับ Post Focus เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถจะเลือกจุดโฟกัสทีหลังได้นะครับคือถ่ายภาพมาก่อนแล้วก็อยากได้จุดโฟกัสตรงไหนก็ค่อยมาเลือกเลือกเลือกเอานะครับก็คือตัดปัญหาที่เราจะแบบโฟกัสผิดที่อะไรเงี้ยไปได้นะครับส่วน Focus Stacking เนี่ยก็เป็นการเอาภาพหลายๆภาพมารวมกันนะครับเพื่อให้เราได้ภาพหนึ่งภาพที่มีการโฟกัสเข้าในแทบจะทุกๆจุดเลยนะครับซึ่งใน2ฟังก์ชันนี้นะครับกล้องมันทำได้โดยอาศัยวิดีโอ 4K นะครับในการถ่ายแล้วก็สแกนหาจุดโฟกัสต่างๆให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เอามาให้เราเลือกใช้ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นอยู่ที่ว่าพอมันใช้วิดีโอ 4K เนี่ยความละเอียดภาพนิ่งที่เราได้มันจะได้แค่8ล้านพิกเซลนะครับสูงสุดแล้วก็ได้เฉพาะไฟล์ JPEG เท่านั้นนะครับไฟล์ RAW ยังไม่ได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับที่ LX100 II เนี่ยมันต่างกับตัวแรกนะครับนอกนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ body ภายนอกซึ่งมันมีเปลี่ยนเรื่องของดีไซน์ grip บ้างแล้วก็เรื่องของตำแหน่งปุ่มบางปุ่มนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะทีนี้มาดูเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างนะครับมันแทบจะไม่เปลี่ยนไปจากตัวแรกเลยนะครับคือมันดูเหมือนเดิมมากๆเลยอ่ะซึ่งจริงๆถ้าถามผมอ่ะเรื่องไม่เปลี่ยนดีไซน์นั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเอาว่าชอบไหมเนี่ยผมว่าผมชอบ body มันนะมันจับถือสะดวกแล้วก็หน้าตามันก็สวยดีนะครับคือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เจ้า LX เนี่ยมันได้เปรียบซีรีส์อย่างพวก RX 100 ของ Sony นะครับเพราะว่าเจ้าเนี่ยมันมี grip จับที่ใหญ่กว่ามันจับถนัดกว่าขนาดอะไรเงี้ยมันเข้ามือมากกว่านะครับแล้วก็พวกปุ่มควบคุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวงแหวนปรับรูรับแสงวงแหวนชดเชยแสงวงแหวนปรับความเร็วชัตเตอร์หรือว่าปุ่มต่างๆอีกตั้งหลายปุ่มนะครับมันมีเยอะกว่า RX 100 มากๆเลยครับคือไอการออกแบบที่มันแยกฟังก์ชันต่างๆเป็นปุ่มแยกโดยเฉพาะแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนถ่ายภาพหลายๆคนชอบนะครับเพราะว่ามันใช้แล้วมันแบบมันสนุกอะในการถ่ายภาพมันได้อารมณ์ได้ feeling มากกว่าทีนี้เรามาดูเรื่องไฟล์ภาพกันบ้างนะครับผมพยายามที่จะไม่ตกแต่งใดๆนะครับเอาภาพเดิมๆมาให้ทุกคนดูแต่ว่าก็คือจะมีแต่งบ้างนิดหน่อยนะครับคือบางภาพเนี่ยถ่ายมามืดไปก็เลยต้องแบบดันแสงขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแต่งผมจะแต่งน้อยครับแล้วก็จะแต่งเฉพาะเรื่องของแสงเท่านั้นเองเรื่องสีจะไม่ยุ่งเลยนะครับก็ลองมาดูไฟล์ภาพกันนะครับหลักๆอ่ะผมเอาไปถ่ายตามสวนเดินถ่ายในเมืองเอาไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับถ้าถามผมว่าเอ้ยไฟล์ดีไหมผมก็ว่าก็ใช้ได้นะมันเป็น Compact High End นะครับไฟล์ภาพมันดีกว่ามือถือดีกว่ากล้อง Compact ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับแล้วเซ็นเซอร์มันเนี่ยต่อให้เป็น Four Thirds แล้วถูกลดขนาดลงมานะครับ มันก็ยังมีขนาด 1.33 นิ้วนะครับ ซึ่งมันจะยังใหญ่กว่าเซ็นเซอร์ 1 นิ้วของพวก Sony RX100 หรือว่า Canon G7 อะไรเงี้ย พวกนี้มันยังใหญ่กว่าอยู่นะครับ การละลายหลังเนี่ยพอทำได้นะครับ แต่อย่าหวังว่ามันจะละลายเยอะเหมือนพวกที่แบบเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ แต่ยังดีหน่อยที่ตัวเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยครับมันเป็นเลนส์ 24-75 นะครับ มี f ตั้งแต่ 1.7 ถึง 2.8 f ไหลก็จริงแต่ว่าไหลสุดเนี่ยก็ยังสุดแค่ f 2.8 เท่านั้นนะครับ ก็ยังถือว่ากว้างแล้วน่าจะได้ประโยชน์ในการถ่ายกลางคืนเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ เพราะแสงเข้าได้เยอะอ๋อแล้วก็หลังจากไปใช้มานะครับ เรื่องเลนส์เนี่ยผมว่ามีประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงคือเรื่องของ Ghost Flare นะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นง่ายพอสมควรเลยคือถ้าเกิดว่ามีแหล่งกำเนิดแสงอย่างพระอาทิตย์หรือว่าหลอดไฟอะไรเงี้ยอยู่ในภาพนะครับมันเกิดให้เราเห็นแน่ๆนะครับ เรื่องของ ISO สูงนะครับ ก็ผมว่ามันก็ทำผลงานได้ดีเหมาะสมกับขนาดตัวของมันนั่นแหละ ใช้ ISO แบบ 1,600 3,200 อะไรเงี้ยก็ยังพอได้นะครับ 6,400 ก็พอรับได้ถ้าแบบจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าถ้าสูงกว่านั้นขึ้นไปก็เริ่มจะแบบเละๆแล้วนะครับ ถ้าถามผมเนี่ยผลงานมันก็พอๆกับกล้องเซ็นเซอร์ไซส์เดียวกันเนี่ยมันก็ทำได้ประมาณนี้เหมือนกันหมดนะครับ ก็ผมขอเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่สูสีกับกล้องในระดับเดียวกันก็แล้วกันนะครับ มันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีโดดเด่นเกินหน้าเกินตาตัวอื่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของ ISO สูงนะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของระบบกันสั่น ตัวนี้เนี่ยมีระบบกันสั่นที่ชิ้นเลนส์นะครับ ไม่มีระบบกันสั่นใน body ก็ผมไปลองทดสอบมาให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันก็ช่วยลดอาการสั่นไหวได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับนิ่งมาก แต่มันก็ทำให้อาการสั่นไหวมันมีลดลงนะครับ มาดูเรื่องโฟกัสกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบโฟกัสแบบ Contrast Detection นะครับ มีเทคโนโลยี Depth from Defocus ที่เป็นจุดเด่นของกล้อง Panasonic นะครับ ซึ่งผมลองทดสอบ 2 แบบนะครับ เป็นการโฟกัสในวิดีโอนะครับ เลือกโฟกัสแบบติดตามใบหน้านะครับ แล้วก็พอดีไปคนเดียวก็เลยต้องใช้มือถือนะครับในการสั่งถ่ายนะให้มันอัดวิดีโอให้มันถ่ายภาพนิ่งให้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าการโฟกัสติดตามใบหน้าเนี่ยมันทำได้โอเคเลยนะครับ จะมีจังหวะที่หลุดอยู่บ้าง แต่ก็สามารถกลับมาทำงานต่อได้นะครับแล้วก็การวิ่งหาระยะโฟกัสของมันเนี่ยผมว่ามันทำได้นุ่มนวลแล้วก็ smooth ดีนะครับ ไม่กระชากไม่ทำให้เราดูแล้วแบบรู้สึกปวดหัวเวียนหัวอะไรเงี้ย ส่วนสำหรับการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมก็ลองถ่ายภาพต่อเนื่องมานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันถ่ายภาพต่อเนื่องเร็วสุดที่ 11 ภาพต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ AFC ไปพร้อมกันด้วยเนี่ยมันจะลดเหลือ 5.5 ภาพต่อวินาที ซึ่งที่ผมถ่ายมาก็จะเป็น AFC 5.5 ภาพต่อวินาทีนะครับ เปิดระบบโฟกัสแบบใช้ทั้งภาพนะครับ แล้วให้มันโฟกัสติดตามผมมาเรื่อยๆ จะเห็นว่ามันก็มีจังหวะที่เข้าแล้วก็หลุดบ้างสลับกันนะครับ ผลงานเนี่ยผมก็ถือว่าก็โอเคผ่านเกณฑ์นะครับ ไม่ถึงกับว่าแม่นติดแน่นหนึบ แต่ว่าก็แม่นใช้ได้นะครับ ไม่น่าเกลียด แล้วก็พอดีผมมีถ่ายทดสอบมาให้ดูด้วยนะครับ ในเรื่องของไมโครโฟนในตัวกล้อง ระบบกันสั่น แล้วก็การโฟกัสติดตามใบหน้า ลองไปดูตัวอย่างวิดีโอกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ลานหน้าตึกมหานครนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใกล้กับถนนที่อยู่ข้างหลังผมเห็นไหมก็จะมา test เรื่องของไมโครโฟนกล้องนะครับว่า มันเสียงเข้าเป็นยังไงบ้างนะครับ คือตามปกติของไมโครโฟนในกล้องเนี่ย มันก็จะเก็บเสียงรอบๆข้างเข้ามาเยอะมากนะครับทำให้เวลาเราจะพูดกับกล้องในสถานที่แบบนี้นะครับ เราจะต้องพูดเสียงดังหน่อยเพื่อให้เสียงเนี่ยมันเข้าไปในกล้องให้ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัวนี้นะ คือการที่มันไม่มีจอพลิกมาด้านหน้านะครับ มันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้นะ ว่าผมตอนนี้อยู่ในเฟรมภาพหรือเปล่า หรือว่าเฟรมภาพผมเป็นยังไงบ้างผมแบบไม่รู้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมเปิดช่วงเลนส์กว้างสุดนะครับ 24 มิลลิเมตร แล้วก็ยืดยังไม่สุดแขนยังงอแขนอยู่ถ้ายืดสุดจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันกว้างโอเคเลยนะสำหรับการถือแบบนี้เนี่ย แต่ว่ามันดันไม่มีจอพลิกหน้าไงนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดกันสั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินให้ดูว่าเนี่ยถ้าเดินแล้วนะครับ การสั่นไหวของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะขณะเปิดระบบการสั่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการโฟกัสใบหน้าเนี่ยผมว่ามันไม่มีปัญหานะเพราะผมรู้สึกว่ามันแบบ มันทำงานได้ค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ เรื่องโฟกัสใบหน้าเนี่ย แล้วก็ มันมีการวัดแสงที่หน้าที่ทำให้หน้าแบบสว่างขึ้นมาดีนะครับ ลองดูเรื่องไมโครโฟนกล้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถกำลังวิ่งแล้วก็เราอยู่ติดถนนด้วยนะครับ ลองดูว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะ
จะเห็นว่าเสียงไมโครโฟนกล้องนะครับมันก็มีเสียงรอบๆข้างเข้ามาเยอะพอสมควรแต่ว่าก็ได้ยินเสียงผมชัดอยู่นะ LX100 เนี่ยเป็นกล้องที่ไมโครโฟนในตัวเนี่ยมันเสียงดีใช้ได้เลยนะครับข้อเสียเนี่ยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีช่องต่อไมโครโฟนในตัวครับคือที่พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีแค่ไมโคร HDMI แล้วก็ ไมโคร USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ผ่านช่อง USB ตรงนี้อย่างเดียวนะครับในชุดขายเนี่ยจะไม่มีแท่นชาร์จแยกมาให้แต่ว่าให้เราชาร์จแบตเตอรี่ผ่านเจ้าช่องนี้นะครับซึ่งก็ใช้หัวชาร์จเหมือนกับโทรศัพท์มือถือนั่นแหละนะครับสามารถชาร์จผ่าน power bank ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถชาร์จไปแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้นะครับอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมชอบในกล้องพานานะครับก็คือโทนสี L monochrome นะครับรุ่นนี้เนี่ยมี L monochrome D ด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ใช้ผมรู้สึกว่ามันจะมี contrast ที่จัดมากขึ้นนะครับคือ L monochrome เนี่ยเป็นขาวดำที่ผมน่าจะส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบมากที่สุดแล้วในบรรดาขาวดำของทุกค่ายนะครับคือมันจะเป็น สีขาวดำที่มี contrast จัดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่จัดขนาดที่ว่าจะเสียรายละเอียดของสีขาวหรือสีดำไปอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือเรื่องราคานะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็ลองดูราคาแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมว่าทุกคนสามารถติดตามพวกเรานะครับผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้นะครับรวมถึงช่องทางต่างๆที่ผมแนบไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถไปสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับที่หน้าร้าน ZOOMCAMERA ทั้ง 8 สาขาด้วยกันแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ช่องทางต่างๆที่ผมจะแนบไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe ZOOMCAMERA Channel กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตอนต่อๆไปที่จะออกมาเพิ่มอีกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอลากันไปเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่รีวิวครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ